Project Zomboid เกมเอาชีวิตรอด Survival จากซอมบี้ที่วันตรุษจีนก็ไม่ลดราคาให้กูไอ้สัสบทเรียนมันเป็นช่วงเวลาสุดท้าย หมดหวังที่จะรอดชีวิตนี่ คือความตายของคุณ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Project Zomboid อีกไม่นานนักคุณจะพบว่าตัวเองกำลังจะตายอย่างน่าสยดสยองจะไม่มีใครไว้อาลัยให้กับคุณและคุณจะถูกลืมอย่างรวดเร็วทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่มีความหมายเอ้าไอสัตว์ดังนั้นขอให้แน่ใจว่าคุณจะออกไปสู้โอเคสิ่งแรกที่ต้องทำซูมโดยใช้ปุ่มเลื่อนที่อยู่ตรงกลางเมาส์เลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงหรือปุ่มเท่ากับและปุ่มลบบนแป้นพิมพ์เมื่อปรับมุมมองได้แล้วก็รีบหาที่เงียบๆเพื่อไปตายซะเอ้าไอสัตว์ซูมออก ซูมเข้า easy นั่นแหละเยี่ยมมากต่อไปคลิกเมาส์ซ้ายที่ไอคอนรูปหัวใจมันจะแสดงข้อมูลเกี่ยวกับตัวคุณออกมาคลิกไอคอนรูปหัวใจที่กระพริบ ตรงนี้คุณจะสามารถมองเห็นสถานะสุขภาพของตัวคุณแผลถลอกแผลโดนกัดหรือแผลกระดูกหักทั้งหมดนี้จะแสดงให้คุณเห็นได้ที่นี่คุณสามารถไปปฐมพยาบาลแบบแบบช่วยคุณสามารถปฐมพยาบาลและรักษาตัวคุณเองได้โอ้ ตรวจดูทักษะที่น่าสนใจกันเถอะคลิกที่แถบทักษะคุณทำได้ดีนี่รู้สึกไม่อยากจะเสียคุณไปซะแล้วสิที่นี่จะแสดงทักษะต่างๆเกี่ยวกับระดับทักษะที่คุณมีมีสมรรถภาพทางกายการต่อสู้การประดิษฐ์การอยู่รอดความว่องไวอาวุธปืนเฮียแม่งเยอะจังไว้แซดความแข็งแรงและพละกำลังคุณมีห้าว้าวค่าประสบการณ์เพิ่มเติม หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กิจกรรมต่างๆในเกมจะช่วยเพิ่มทักษะให้กับคุณแต่คุณต้องทำเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับระเบียบวินัยของคุณเอาคนอย่างกูเนี่ยนะ จะมีระเบียบวินัยคุณสามารถเรียนรู้ทักษะต่างๆได้ไวขึ้นจากการอ่านหนังสือและดูทีวีสุดท้ายแล้วสมองคุณจะเย็นเฉียบคุณจะตายและตอนนี้คุณควรเรียนรู้เรื่องอื่นต่อไปได้แล้วนะไอสัตว์มึงขยันแช่งกูจังเลยฉันตื่นเต้นเหลือเกินว่าจะมีอะไรอยู่ข้างหน้าปิดหน้าต่างที่แสดงข้อมูลเกี่ยวกับตัวคุณโดยการคลิกปุ่มกากบาทตรงนี้กันสินะมองดูรอบๆสิคลิกเมาส์ ขวาค้างเอาไว้โอเคแล้วเลื่อนเมาส์คุณจะสามารถมองเห็นสามารถสามารถมองเห็นได้รอบทิศทางทุยคุณจะสามารถมองเห็นได้รอบทิศทางตัวคุณจะหันหน้าไปตามทิศทางของเมาส์อู้ โอ้ ระวังเอาไว้ดีๆที่จริงแล้วคุณจะมองเห็นได้แค่ด้านหน้าของคุณเท่านั้นและความตายที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้จะตามคุณมาอีกในไม่ช้าถ้าไม่มาจากร่างไร้วิญญาณงุ่มง่ามนั่นก็จะอาจจะเป็นมาจากเพื่อนของคุณเองแต่กูเล่นคนเดียวนะ ฮัลโหลหาอะไรทำให้เลือดสูบเลือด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 เลยเลยหาอะไรทำให้เลือดสูบฉีดก่อนที่ร่างกายจะเน่าเปื่อยกันเถอะเคลื่อนที่ไปรอบๆโดยใช้ปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอ เอส ดี ลองเดินไปอีกห้องดูไปที่จุดที่กำหนดไว้นั่นแหละเดินไปอีกห้องมันปลอดภัย เชื่อได้จริงเหรอ <laughs> ปลอดภัยจริงเหรอ เห็นไหมล่ะบอกแล้วว่ามันปลอดภัยเอาล่ะทีนี้อยู่ในท่าเตรียมพร้อมคลิกเมาส์ ขวา ค้างไว้หรือ <laughs> คลิกเมาส์ขวาค้างไว้แล้วเดินไปรอบๆมันจะช่วยให้คุณมองค่อยๆเดินไปอย่างช้าๆแล้วมันจะช่วยระวังหลังให้คุณเดินหมุนไปวงกลมเลยโอ้อย่างเงี้ยเหรอ โอ้ โอเคเฮ้ย What the fuck <laughs> เสียงอะไรอ่ะ โอ้ไม่เสียงเหมือนพวกคนตายเลยใน Project Zomboid นี้หากคุณอยากเอาชีวิตรอดคุณต้องรู้วิธีการหาสิ่งของ เดินไปที่ห้องเดิมแล้วไปที่เคาน์เตอร์ในห้องครัวที่กำหนดไว้ โอเค สิ่งของต่างๆ หรือแม้อาหารที่สามารถรวบรวมได้จากการค้นหาจากบ้านที่เจ้าของตายไปแล้ว แค่นี้ก็ไม่เป็นขโมยแล้ว เอาเมาส์เลื่อนไปที่หน้าต่างที่กระพริบเพื่อขยายมันออก หนูตาย หนูตาย double click ที่มันเพื่อย้ายไปที่ช่องเก็บของของคุณ ฮะ และแล้ว แล้วกูจะเก็บหนูตายมาทำไม น่าจะหยิบขวดเปล่ามาด้วยนะ แต่หากตายแบบกระหายน้ำมันจะน่าเวทนายิ่งนัก double click ที่ขวดเปล่า โอเค คุณเห็นไอคอนแสดงอารมณ์หรือความต้องการทางด้านขวาของหน้าจอไหม ดูเหมือนว่าจะมีคนกำลังหิวอยู่นะ ได้เวลากินแล้ว กินหนูนั่นซะ เปิดหน้าต่างช่องเก็บของและคลิกขวาที่หนู <laughs> Seriously ทุกคนรู้ กูก็รู้ หนูตาย ไม่ควรแดกไอ้สัสกูบอกไว้เลยนะ กูจะไม่มีวันกินหนูตายเด็ดขาด ให้กูเล็มขอบโต๊ะนี้ยังดีกว่าอีก กูจะไม่มีวันกินหนูตาย ดีขึ้นแล้วนี่ดีพ่อ ถึงแม้จะน่าคลื่นไส้ก็ตามเถอะ ใช้เมาส์ขวาวางไว้เหนือไอคอนเพื่อแสดงอารมณ์เพื่อเดาความหมายของมัน คุณรู้สึกไม่สบาย รู้สึกไม่สบายเหมือนจะเริ่มป่วย <laughs> แล้วใครสอนให้มึงแดกหนูตายวะไอ้เหี้ย เติมน้ำไปที่ขวดน้ำของคุณก่อนที่จะไม่มีน้ำให้ใช้ด้วยล่ะ คลิกเมาส์ขวาที่ที่มีแหล่งน้ำ โอ้โอเค easy คุณจะดื่มน้ำโดยอัตโนมัติจากขวดน้ำหรือภาชนะบรรจุภัณฑ์อื่นๆ ในช่องเก็บของของคุณ ตอนนี้คุณมาดูกันว่าจะสามารถทำอะไรกับตู้เหล่านี้ได้บ้าง เลื่อนเมาส์ไปยังหน้าต่างที่กระพริบเพื่อขยายมันออก คุณสามารถเลือกตู้ใกล้เคียงหรือแม้กระทั่งพื้นที่ที่เหยียบอยู่ก็ได้นะ โดยการคลิกที่ไอคอนเหล่านั้นดูเหมือนว่าตู้นี้จะไม่มีอะไรเลยนะ แต่มันอาจจะมีอาวุธซ่อนอยู่ในตู้อื่นก็ได้ โอเค อ่ะฮะ โอ้นี่หาของได้ อ่า ว้าว กระทะ เยี่ยม เกือบใช่อาวุธแล้ว คลิกเมาส์ที่กระทะเพื่อเลือก แล้วก็ถือด้วยมือหลัก โอ้ กระทะพับจี ในนี้รู้สึกอึดอัดใช่ไหมไม่ กูอยู่ในนี้ได้ตลอดทั้งชีวิตเลยแหละ เปิดหน้าต่างเพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์ในตอนที่ปอดของคุณยังใช้ได้กันเถอะ มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยไอสัตว์เหี้ยขยันแช่งกูจังเลยเนี่ย เดี๋ยวไปที่หน้าต่างที่กระพริบสิ อู้ เหมือนเห็นอะไรแวบๆ ซอมบี้มีหมวก ไม่ไม่บอกก็รู้นะครับ เราจะต้องไปแล้วกดปุ่ม E เพื่อปฏิสัมพันธ์กับสิ่งของหรือวัตถุที่อยู่ตรงหน้า โดยส่วนมากมักจะเป็นประตูหรือหน้าต่างกด E เดี๋ยวนี้ โอเค เปิดหน้าต่าง รีบออกไปก่อนที่มันจะเห็นเราปีนหน้าต่างออกไปเพื่อทุบมันให้ตาย กด E ค้างไว้เพื่อปีนหน้าต่าง โอ้ถึงมองไม่เห็นเราค่อยๆมองไปรอบๆคลิกเมาส์ขวาเอาไว้แล้วอยู่ในท่าเตรียมโจมตี โอเค ยิ่งง้างอาวุธนานก่อนที่จะฟาดมันจะช่วยคุณตีด้วยความแรงเต็มที่เท่าที่คุณจะทำได้ คลิกเมาส์ขวาค้างเอาไว้กดปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี เพื่อค่อยๆเดินเข้าไปทางด้านหลังซอมบี้โดยที่มันจะไม่สามารถได้ยินเสียงหรือมองเห็นคุณได้ จากนั้นก็เล็งไปที่มันและคลิกเมาส์ซ้ายเพื่อฟาดมันลงไป โอ้ยลิ้นกูพันไปหมดเลย พี่คะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ พี่คะ อ่า พี่ พี่ไม่เห็นหนูจริงเหรอคะ พี่ พี่ ตรงนี้มัน ตรงนี้มันแดดร้อนไปหน่อยนะพี่คะ พี่ พี่ พี่ร้อนไหมคะ พี่อยากจะไปอยู่ในร่มไหมคะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวหนูพาพี่ไปนะคะพี่ นี่นี่ตรงนี้พี่ เนี่ย ตรงนี้มี มีร่มนะครับพี่เนี่ย <laughs> เนี่ย พี่ พี่มาอยู่ตรงนี้ เป็นไงครับพี่ นี่ไง เจ็บไหมล่ะแม่ คุณสามารถกดสเปซเพื่อผลักออกไปได้ แต่ตอนนี้คุณจะต้องเล็งที่หัว จะมีตัวชี้ตำแหน่งบอกคุณ เล็งไปที่หัว อู้ อู้ ไม่เจ็บหรอกมั้ง กระทะพังแล้ว แล้วซอมบี้ก็ตาย เก็บมีดที่ปักหลังซอมบี้ออกมาแทนแล้วกัน หยิบมีดที่ซอมบี้ขึ้นมา จากนั้นคลิกขวาที่หน้าต่างสิ่งของแล้วเลือกถือด้วยมือหลัก โอเค ขอยืมหน่อยนะแก ได้ยินไหม มีพวกมันอีก ไหนวะไม่เห็นได้ยินที่อะไรเลย เข้าไปใกล้ประตูรั้วนั่นแล้วกด E เพื่อเปิดมันออก โอเค มันกำลังกินเนื้ออยู่ในสวนผัก แต่มันไม่มีสมองมากพอที่จะรับรู้ถึงคุณได้ หากย่องไปมันจะแทบไม่ได้ยินส่งเสียงอะไรเลย แล้วมันจะแทบไม่สังเกตเห็นคุณกด C เพื่อย่อง แล้วค่อยๆเคลื่อนตัวไป โว้เหมือนคุณล่องหนเลย ฉันหมายถึงคุณทำได้ดี มันเยี่ยมมาก หากคุณย่องไปใกล้ๆรั้วหรือกำแพงหรือรถ มันจะช่วยลดตัวต่ำลงไป และทำให้ถูกมองเห็นได้ยากขึ้น ย่องไปรอบๆรั้ว โอเค แล้วก็ไปที่ประตู ก็ก็ก็เปิดประตู เปิดออกดู อ๋อ เป็นเธอ ต่อไปนี้จะเป็นของจริง เข้าไปใกล้ๆซอมบี้จากด้านหลังพร้อมกับมีด คุณจะต้องลอบฆ่ามัน โอเค คลิกเมาส์ขวา เดี๋ยว <laughs> มัน มันจะเป็นเหมือนตัวเมื่อกี้ป่าวะทุกคน ฮัลโหล <laughs> ดึงถือดื้อดื้อดื้อดึงถือดื้อดื้อดื้อดึงถือดื้อดื้อดื้อดึงพี่คะ เขาเขาเขาบอกให้หนูแทงพี่อะค่ะ พี่โอเคใช่ไหมคะ โอเคใช่ไหมคะพี่ เขาบอกให้หนูแทงพี่อะค่ะ อ๋อ โอเค แทงได้เลยใช่ไหมคะ อ๋อ โอเคค่ะ งั้นขออนุญาตนะคะ อ่ะสามสองหนึ่ง นี่ <laughs> ไอ้เหี้ย คุณทำได้แล้ว หมดปัญหาแล้ว ต่อไปก็ส่งกระเป๋านั่นซะ ยืนอยู่บนศพแล้วคลิกขวาที่กระเป๋า อู้ ตรงเนี้ยนะ สะพายหลัง โอเค กระเป๋าใบใหญ่นี่คือสิ่งสำคัญ แล้วมันเป็นของคุณแล้ว ดูซิว่ามีอะไรอยู่ข้างในบ้าง คลิกที่ไอคอนรูปกระเป๋าที่กระพริบอยู่ โอเค อู้ ลูกซอง ว้าว ปืนลูกซองนี้มีกระสุนและผ้าพันแผล ลองถือปืนด้วยสองมือดูสิ คลิกขวาที่ปืนแล้วถือ โอ้ ได้ปืนมาแล้ว ไป พ่อ หน้าต่างกระท่อมของพ่อเพิ่งแตกมาพอดี ลองปีนข้ามรั้วไปหน่อยสิ โดยวิ่งไปที่รั้วมันจะข้ามข้ามข้ามรั้วเลยเลย กดวิ่ง โอเค แล้วก็กดชิป กระโดดข้ามรั้ว ว้าว เออ อุ้ย พ่อเป็นคนเตรียมพร้อมเสมอ แต่เขาไม่ได้เตรียมอะไรไว้ให้คุณใช่ไหมล่ะ ไปเอาของของพ่อกัน อย่าไปสนใจเศษกระจกเลย ปีนข้ามหน้าต่างที่แตก แน่ใจนะ แน่ใจนะไม่ต้องสนนะ ระวังนะคะ ระวังจะบาดหี ชืบบาด โอ้ไม่นะมือของคุณเปื้อนเลือด อ้าวโดนที่มือเหรอนึกว่าโดนที่หีกระจกแตกนั่นทำให้มือของคุณเป็นแผล แล้วมันก็น่าจะเป็นแบบนั้นอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เปิดหน้าต่างสุขภาพของคุณโดยกด H H หรือคลิกที่ไอคอนรูปหัวใจโอเคผ้าพันแผลจะช่วยคุณได้คลิกขวาที่ตัวหนังสือสีแดงแล้วก็ใช้ผ้าพันแผลโอเค ลองมองในข้างนอกเหมือนจะมีพวกมันอีกเดินไปที่หน้าต่าง ตรงเนี้ยนะผ้าม่านจะทำให้คุณมองไม่เห็นข้างนอกและทำให้พวกมันมองไม่เห็นคุณด้วยเปิดผ้าม่านสิมันปลอดภัยแน่ปลอดภัยเพราะซ้ายเปิดผ้าม่านอู้ เชี่ยตกใจ <laughs> มีทั้งสองตัวสามก็ได้ถ้านับกับน้องสาวคุณที่นอนอยู่บนพื้นด้วย อ้าวนี่น้องกูเหรอ <laughs> ไอ้เหี้ยทำไมมัน dark จังวะก่อนจะทำอะไรควรหาสิ่งของมาป้องกันเล็บและฟันของพวกมันก่อน อู้เสื้อหนาๆและหมวกจะช่วยป้องกันการข่วนและการกัดได้สวมใส่สิ่งที่คิดว่าดีที่สุดสำหรับคุณอู้ โอ้โหอย่างเยอะ <laughs> อู้กางเกงลายทหารชุดเอี้ยมผ้าพันคอรองเท้าทหารหมวกแก๊ปเบสบอลเสื้อกั๊กล่าสัตว์สีส้มเสื้อคลุมหนัง เสื้อคลุมหัวเสื้อยีนเสื้อยืดมีลายโอ้ทำไมพ่อเสื้อผ้าเยอะจังวะไอ้เหี้ยกูใส่หมดเลยแล้วกันมันใส่ทับกันได้ปะวะนี่ใส่กางเกงลายทหาร อู้ว้าว ทับกันเฮ้ยมันใส่ทับกันได้ด้วยว้าว กูใส่หมดเลยแล้วกัน <laughs> เอออุ้ยขอโทษอุ้ยมีกระบังหน้ากระบังหลังด้วยเหรออุ้ยทำไมมันละเอียดจังวะ <laughs> โอเคสวมใส่ให้หมดไม่ร้อนเหรอวะเนี่ยนี่ป้องกันคนแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โหใส่หัวใส่ใส่นี่แหละการป้องกันซอมบี้แบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ชืบจำไว้ดีคุณสามารถย่องเพื่อทำให้เกิดเสียงน้อยที่สุดได้กด C เพื่อย่อลงและไปที่รั้ว โอเค แล้วไงต่อ หากคุณเก่งพอแล้วไม่เหนื่อยคุณจะสามารถปีนรั้วได้กด E ค้างไว้โอเค ชืบ บอกไว้ด้วยกูใส่ชุดเกราะมานั่นแหละได้เวลาหูหนวกกันแล้วเตรียมปืนให้พร้อมเล็งไปที่หัวที่เหม็นเน่าของพวกมันและคลิกเมาส์ขวาค้างไว้โอเคโหนมาเร็วไฮไลท์สีเขียวระบายถึงไอ้เหี้ยอ่านไม่ทันมันมาแล้วนี่ นี่ นี่ไง วู้พอมันตายแล้วแย่จริงๆแย่เหี้ยอะไรสัตว์มึงต้องดีใจอ่ะกูไม่ใช่เหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณก็จะได้พบเจอกับพวกมันอีกเพราะตอนนี้ซอมบี้ทั้งป่าได้ยินเสียงปืนของคุณแล้วและจะมาหาคุณ ไหนอะ <laughs> ไหนอะ <laughs> ไหนวะกด E เพื่อเปลี่ยนรู้กับเปลี่ยนรู้อีกแล้วไอ้กด E เพื่อเปลี่ยนรู้รู้จะไปกด E เพื่อเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนนี่ก็เปลี่ยนเลยล่ะกด E เพื่อปีนรั้วออกไปและหนีเดี๋ยวไปดูน้องสาวก่อนได้ปะ สวัสดีค่ะน้อง <laughs> นี่น้องสาวกูน้องสาวมีอะไรอยู่ในตัวบ้างไหมอู้ เสื้อในสีดำกางเกงในสีดำ ชุดเดทยาว ต้มหูเหล็ก ถุงเท้า รองเท้า สร้อยคอยาวประดับเพชรวู้สวมใส่ สร้อยเพชรแหวนทองสวมใส่ที่นิ้วนางข้างซ้ายนี่แย่งผัวมึงเลยไอ้โง่จูด นี่พอมันเข้ามาใกล้แล้วคุณรู้ว่าการวิ่งต้องทำยังไงแต่ต่อไปนี้จะเป็นการวิ่งแบบเต็มกำลังวิ่งให้เต็มกำลังไปที่ห้องส้วมน้ำโดยกดอ่า ดับเบิลยู เอส ดี แล้วกด Alternate โอเค เพื่อวิ่งเต็มกำลังชู คำแนะนำสุดท้ายหากคุณถูกซอมบี้กัดหรือกลัวว่าพวกมันจะเข้ามาใกล้ให้กดปุ่ม Q เพื่อที่จะทำให้คุณกินยาป้องกันการติดเชื้อได้ในทันทีมันมียาแก้เชื้อด้วยเหรอวะกด Q เฮ้ฉันอยู่นี่ล้อเล่นนะมันไม่มียาวิเศษอะไรแบบนั้นอยู่หรอกขอให้โชคดี ไอสัตว์อย่าให้กูเจอได้ไอ้เหี้ยต้องซ่อน โอเค <laughs> แล้วไงต่อครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้โห กูแค่อยากรู้ โอ้ไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่ามันจะเยอะขนาดนี้ โอ้ชิต โอ้โห มึงแต่กูมีปืนนะ กูมีปืนนะไอ้พวกเหี้ย โอ้เหี้ย frame rate เหลือสิบสี่โอ้ shit นี่กูมีปืนในพวกโง่นี่กูมีปืนเว้ยนี่ นี่ว้ายว้ายว้ายเดี๋ยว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 ไม่ได้แดกกูหรอกไม่พวกมึงไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกไม่ได้แดกอืมกูว้าวโอ้กูรู้แล้วทำไม frame rate กูตกอืมไม่ได้แดกกูบอกเลยโอ้โหดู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 ว้าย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  อย่า ในกระเป๋ากูมีอะไรบ้างโอ้กระทะที่พังกระทะที่พังมีดล่าสัตว์กูกูเป็นคนสู้ชีวิตกูเป็นคนสู้ชีวิตเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไมถือไม่ได้อะ ไม่ถือไม่ได้ชิบหายละ <laughs> กระสุนก็หมดไม่กูจะไม่ยอมตายกูจะไม่ยอมตายกูจะไม่ยอมตายพวกมึงไม่มีวันได้แดกกูไอ้พวกโง่นี่โอ้โหตรงนี้ก็เยอะตรงนี้ก็เยอะตรงนี้ก็เยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้มันมีประตูบ้านตรงนี้เป็นประตูบ้านโอเคว้ายว้าย อ่าอ่า เล่นคนเดียวเล่นหลายคนสร้างเซิร์ฟเวอร์ อย่างผมก็ต้องเล่นคนเดียวอยู่แล้วไม่มีใครเล่นด้วย ชีวิตมันเศร้า เฮนะเน้นการหลบซ่อนหลีกเลี่ยงการต่อสู้โอกาสรอดชีวิตต่ำต้องคอยระวังทุกย่างก้าวโอ้ยนี่มันคงจะยากเกินไปนะ เอาชีวิตรอดเน้นการต่อสู้เอาชีวิตรอดโอกาสรอดชีวิตสูงมีความสมดุลไม่ยากไม่ง่ายจนเกินไปโอ้ผ่อนคลายเน้นการก่อสร้างสำรวจและทำฟาร์มเป็นประสบการณ์ที่ผ่อนคลายที่สุดของเกมนี้ปรับแต่งเองโอ้เอาเป็นเอาตัวรอดเฉยๆแล้วความท้าทายนี่คืออะไรวะหนึ่งวันของคุณ ฤดูหนาวคฤโหด วันนี้ไม่ใช่วันดีของคุณสุดสุดท้าย อ๋อน่าจะเป็น challenge นะ อ๋อโอเค วันนี้ไม่ใช่วันดีของคุณคุณออกไปอาบน้ำแล้วลื่นล้มจนได้รับบาดเจ็บเพราะว่าตัวเองอยู่ในสภาพที่เมาอย่างหนักและยังไม่ได้สวมใส่เสื้อผ้าอีกด้วยบ้านทั้งหลังกำลังตกอยู่ในกองเพลิงวันนี้ไม่ใช่วันดีของคุณทำไมถึงซวยแบบนี้แต่ผมอยากลองอันนี้ดูอะเกิดมาแล้วไฟไหม้บ้านทั้งหลังอะเออเหี้ยไม่ควรจะเป็นอะไรที่แบบ ท้าทายน่าดูโอ้โหเชี่ยอาชีพโอ้โหอย่างเยอะ เหี้ยอะไรบ้างวะเนี่ยครูสอนออกกำลังกายคนทำเบอร์เกอร์คนตัดไม้พยาบาล ทหารผ่านศึก กูจะเป็นอะไรดีวะเนี่ยผมอยากเป็นครูสอนออกกำลังกายอะทุกคน <laughs> อ่าแล้วอ่ามันมันลบหกคืออะไรแต้มที่ใช้ได้ลบหก คืออะไรครับอ๋อ โอเค เข้าใจแล้วก็คือถ้าสมมุติเรานี่อันนี้คือแต้มที่ใช้ได้แปดเราก็คือจะสามารถเพิ่มทักษะ skill ที่มันแบบ อ่าเป็นด้านบวกให้แต่ว่าอันนี้แต้มมันจะลดลงแต่ว่าถ้าสมมติเราเลือกอันที่มันดีอยู่แล้วสมมติแบบเป็นครูสอนออกกำลังกายใช่ไหมการวิ่งจะบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ความแข็งแรงพละกำลังอะไรพวกเนี้ยมันก็ต้องเอาข้อเสียมาด้วยให้มันแบบให้มันบวกหก เออเป็นครูสอนพละที่เป็นสิงอมควัน โอ้ต้องดูดบุหรี่กลัวที่โล่งกลัวที่แคบกระเพาะบางเชื่องช้าอ่านช้าสายตาสั้นซุ่มซ่ามโอ้เชี่ยอะไรบ้างวะเนี่ยขับรถช้างั้นผมเอาเป็นอ่านช้าดีกว่า น่าน่าน่าจะไม่มีผลอะไรมากมั้งงั้นผมเอาเป็นอ่านช้าแล้วกันนะเอาเป็นเพศชายชื่อมันตั้งเป็นภาษาไทยได้ปะหุยตั้งได้คัมภีร์ศรี สกุลกลายเป็นคัมภีร์ศรีสกุลเผื่อใครยังไม่รู้นะครับผมชื่อพีนะ <laughs> สีผิวเอาประมาณ นี่ขาวๆขนหน้าอกนี่ต้องเอาอยู่แล้วขนหน้าอกแบบใจเกเรทรงผม มันแล้วมันใส่หมวกอยู่ก็จะเห็นผมได้ไงเนี่ยอ่าเอาหมวกออกเออโอ้ยเหี้ยแต่ทรงนี้ก็เท่อยู่นะเออ <laughs> ทรงนี้ก็เท่ใช้ได้อยู่นะผมถักเปียอุ้ยแต่ทรงนี้เท่กว่าว่ะนี่ผมสีขาวนี่ไงถักเปียโอ้โคตรเท่มันครูสอนพละที่โคตรจ้าบสีแดงถุงเท้าสีชมพูโอ้โหเหี้ยไม่มีใครเฟี้ยวได้เท่านี้อีกแล้วบอกเลยครูคัมภีร์นี่บันทึกเลยคัมภีร์ศรีสกุลครูคัมภีร์สอนพละติดบุหรี่และอ่านหนังสือช้าเฮ้ยแต่เดี๋ยว เราเกิดมาแล้วเราไม่มีเสื้อผ้าใส่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้จากที่อ่านมาแล้วกูจะแต่งตัวทำไมวะเนี่ยคลิกเพื่อเริ่ม โอ้ my god ไฟไหม้บ้านโอ้ตื่นเต้นจังเลยโอ้ว้าวไม่มีของอะไรให้กูเลยล่ะปลากระป๋องโอ้เก็บมาโอ้โหระหว่างที่บ้านไฟไหม้กูยืนชิลมากอืมตอนนี้ช้อปปิ้งอะไรได้บ้างวิทยุเก่าโอ้บ้านไฟไหม้ว้าว ว้าวบ้านไฟไหม้โอ้หนังสือการเพาะปลูกเล่มหนึ่งและเล่มสองโอ้ว้าวเก็บมาเอามึงไม่เก็บมาล่ะอืมกูเดินชิลมากเลยทุกคนอืมมีอะไรให้เก็บอีกไหมนะ ว้ายว้าย ปิดประตูดิไปปิดแล้วไอ้เชี่ยแม่งโอ้โหไอ้เชี่ยโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ไอ้เย้ยเกิดมาแล้วมันจะเป็นต้อง โอ้ยบ้านหลังนี้เข้าได้ หวังว่า <laughs> Holy shit Holy shit Holy shit ไอ้เย้ยแล้วเลือดกูโอ้โหเลือดลดเรื่อยๆเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยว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 เราต้องหาอาวุธหาผ้ามาทำเป็น bandage แต่ตอนนี้ <laughs> เอาตัวเองยังไม่รอดเลยโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะ ทำไมกูวิ่งช้าอย่างนี้โอ้โหแม่งสถานะเฮียอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหเป็นหวัดด้วยกระดูกโอ้โหกระดูกหักโอ้ เมาอย่างหนักไอ้เฮียชิบหายแล้วจะทำยังไงดี โอ้บ้านนี้ก็มีซอมบี้โอ้กูจะทำยังไงดี โอ้โหไอ้เฮีย โอ้ไม่นะไม่นะ บ้านหลังนี้เข้าได้หรือเปล่าโอ้บ้านหลังนี้ก็มีซอมบี้โอ้โหเยอะด้วยไอ้เหี้ยใครที่เล่นโหมดนี้เขาชีวิตรอดกันยังไงวะ ไม่ต้องอะไรขนาดนั้นกับกูก็ได้กูมีแค่กางเกงในเพื่อนกับกระป๋องอาหารโง่ๆที่ไม่รู้จะเปิดยังไง ว้าย ว้าย เออกูเหนื่อยแล้วนะเนี่ยอย่า อย่า โอ้ยเฮียแม่งโคตรสวยเลยสัตว์กูอยากถามจริงๆเลยใครมาสร้างโหมดนี้ไว้เล่นวะเนี่ยไอพ่อมึงเล่นเนอะเอาไอพ่อมึงเล่นเลยเฮียนี่มีซอมบี้ปะโอ้ ว้าย ว้ายกูจุกแอบมาจุกจริงเดินจุกอย่างเท่เดินจุกแบบชิวๆเฮ้ยหลังนี้ไม่น่ามี หลังนี้ไม่น่ามีหลังนี้ไม่น่ามีเปิดเข้าไปปิดประตูโอ้ อู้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 หาอาวุธหาอาวุธหาอาวุธซ่อมซ่อมพ่อปีนซ่อมไปหาแม่มึงว้าย ว้าย วาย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 ว้าย อา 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 เอาละสำหรับเกม Project Zomboid นะฮะวันนี้มาเล่นแบบหอมปากหอมคอนะฮะวันนี้ไม่มีเพื่อนมาด้วยนะครับผมใครที่มีเกมนี้นะฮะแล้วอยากเล่นด้วยนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะฮะเพราะตอนนี้ผมไม่รู้จะหาใครไปเล่นด้วยจริงๆนะฮะก็คนไม่มีเพื่อนนะผมเศร้าอะ เอาละใครที่ชอบเกมนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่จ้า